หวานชือเซิงในชุดเซ็กซี่เดินอยู่ในสถานบันเทิง เธอถูกคนในตระกูลตำหนิ และขู่จะตัดออกจากกองมรดก หากทำให้เสื่อมเสีย หรือถูกเมิ่งจิ่งหนานถอนหมั้น แต่เธอตอบกลับอย่างไม่แยแสว่าพวกเขาได้ไม่รักเธออยู่แล้ว เธอเดินจากไปและได้พบกับเมิ่งจิ่นเป่ย ชายหนุ่มรูปงาม ทั้งสองมีปฏิสัมพันธ์ที่ตึงเครียดแต่เร้าใจ ฉากตัดไปที่ห้องหรู หวานชือเซิงใช้เชือกและผ้าปิดตามัดเมิ่งจิ่นเป่ยไว้เหนือศีรษะ เธอหยอกเย้าเขาแต่ปฏิเสธที่จะสานต่อ ก่อนจะใช้ตราประทับทำรอยไว้บนตัวเขาเพื่อเป็นหลักฐานและจูบเขาหนึ่งครั้ง เมื่อเขาถามว่าเธอเป็นใคร เธอกลับโยนเงินให้ และกล่าวว่าฝีมือเขายังอ่อนหัด ก่อนจะเดินจากไปอย่างท้าทายทำให้เมิ่งจินเป่ยโกรธแค้น และสาบานว่าจะให้เธอชดใช้หากได้พบกันอีก 2 ปีต่อมา หวานชื้อเซิงกลับมาในชุดเจ้าสาว และได้รับข้อความจากเพื่อนๆที่เป็นห่วง แต่แล้วก็ถูกหวานอี น้องสาวของเธอซึ่งอยู่ในชุดเจ้าสาวเช่นกัน สาดน้ำใส่เธอโดยไม่มีเหตุผลชัดเจน รถยนต์โรลส์รอยซ์หรูเคลื่อนมาจอดหน้าคฤหาสน์สำหรับงานแต่งงานของหวานอีอี ทันใดนั้น เมิ่งจิ่นเป่ยชายหนุ่มลึกลับในชุดสูทสีดำสวมหน้ากาก ก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับช่อดอกไม้สีขาว และคำรามในใจว่า ในที่สุดฉันก็เจอเธอแล้วใหญ่แมวป่าตัวน้อย คอยดูการแก้แค้นของฉันให้ดี โดยเข้าใจผิดว่าเจ้าสาวคือใหญ่แมวป่าที่เขาตามหา เมิ่งจินเป่ยสั่งให้ผู้ช่วยนำชุดราตรีสั่งทำพิเศษ และสร้อยคอเพชรสีน้ำเงินไปมอบให้คุณหนูหวาน ก่อนจะเดินถือช่อดอกไม้เข้าไปในงาน หวานอีอี เจ้าสาวกำลังชื่นชมในความโชคดีที่ได้แต่งงานกับเมิ่งจินเป่ย แต่เมื่อมีคนพูดถึงหวานสือเซิงพี่สาวของเธอ อีอีก็รู้สึกชิงชัง และมั่นใจว่าพี่สาวคงเจ็บปวดที่ต้องเสียเมิ่งจินเป่ยไป เธอต้องเยาะเย้ยพี่สาวจึงสั่งให้เพื่อนไปตามสือเซิงมาที่งาน เมื่อสือเซิงปรากฏตัวในชุดราตรีสีครีม และสร้อยคอเพชรสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นของที่เมิ่งจินเป่ยส่งให้ผิดคน ความงามของเธอได้บดบังรัศมีของเจ้าสาวทั้งหมด อีอีโกรธจัด และต่อว่าสือเซิงที่แต่งตัวมาประชัน แต่สือเซิงกลับสวนกลับว่าของทั้งหมดเป็นของที่ครอบครัวของอีอีมอบให้ การโต้เถียงยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อเคอหนิงและซงเยี่ยนโจอดีตคนรักของสือเซิง เดินเข้ามาในวงสนทนา อีอีฉวยโอกาสเยาะเย้ยพี่สาวด้วยการทักทายซ่งเยี่ยนโจ เป็นนัยว่าพวกเขายังเป็นครอบครัวเดียวกัน สือเซิงโต้กลับด้วยคำพูดที่เสียดสีอย่างชาญฉลาด โดยชมเชยเคอหนิงและชวนซ่งเยี่ยนโจไปดื่มด้วยกันในวันหลังทำให้ทุกคนตกอยู่ในความตึงเครียด หวานสื่อเซิงแซงทำเป็นดีใจที่สามารถเป็นเพื่อนกับซ่งเยี่ยนโจ อดีตคนรักได้หลังเลิกกันทำให้หวานอีอี เจ้าสาวโกรธและพูดจาเย้ยหยันทีสาว ว่าคงไม่มีวันเจอผู้ชายดีๆ อีกแล้ว เมื่อเมิ่งจิ่งเป่ยเจ้าบ่าวสวมหน้ากาก ปรากฏตัวพร้อมกับช่อดอกไม้ เขาเดินตรงเข้าหาหวานสื่อเซิง และกระซิบว่า แม่แมวป่า ในที่สุดเราก็ได้เจอกัน พร้อมกับยื่นช่อดอกไม้ให้เธอต่อหน้าแขกทุกคน สร้างความตกตะลึงให้กับหวานอีอีที่ยืนอยู่ข้างๆ หวานอีอีและพ่อแม่พยายามยืนยันว่าอีอีคือเจ้าสาวที่ถูกต้องตามการมั่นหมายของตระกูล แต่เมิ่งจิ่งเป่ยยืนกรานว่า คนที่เขาพบและคนที่สวมชุดที่เขาสั่งให้ คือสื่อเซิงทำให้สื่อเซิงแอบดีใจในใจ เรื่องหุ้นที่เธอได้รับมา ครอบครัวหวานพยายามแก้ต่างว่าอีอีป่วยจึงให้สื่อเซิงไปพบแทนทำให้สื่อเซิงตกเป็นเป้าของการนินทา และถูกประณามว่าเป็นคนสร้างปัญหาและตัวอับมงคลที่จงใจแย่งซีนเจ้าบ่าว กลับหันไปมองสื่อเซิงอย่างเห็นใจและกล่าวว่า ตอนแรกนึกว่าเป็นแม่แมวป่า ไม่คิดเลยว่าจะเป็นลูกแมวน้อยน่าสงสาร สื่อเซิงปัดความสงสารออกไป แต่เมิ่งจิ่งเป่ยยังคงยืนยันที่จะเลือกเธอเป็นเจ้าสาว เขาจับมือเธอไว้แน่น เมื่ออีอีแย้งว่าเธอคือลูกสาวแท้ๆของตระกูลหวาน สื่อเซิงก็เปิดเผยความจริงอันน่าตกใจต่อหน้าทุกคนว่า เธอไม่ได้เป็นลูกสาวคนโต และแท้จริงแล้วเธอเป็นลูกนอกคอก หรือลูกสาวของป้าที่งานแต่งงาน หวานอีอีพยายามปกป้องศักดิ์ศรีตระกูลและดูถูกหวานชือเซิงว่าเป็นแค่เด็กที่ครอบครัวรับมาเลี้ยง ไม่มีหัวนอนปลายเท้า แต่เมิ่งจิ่งเป่ยกลับประกาศอย่างเย็นชาว่า ชือเซิงไม่จำเป็นต้องใช้นามสกุลหวาน เพราะเธอจะใช้นามสกุลเมิ่งหลังแต่งงาน เขาไม่สนใจการประท้วงของอีอีและพ่อแม่ เขาช้อนตัวชือเซิงขึ้นอุ้ม และประกาศกล้าวต่อหน้าทุกคนว่า หวานชือเซิงคือภรรยาและคนของตระกูลเมิ่ง พร้อมกับอุ้มเธอเดินจากไป ทิ้งให้หวานอีอีได้แต่กรีดร้องด้วยความเจ็บใจ บนรถ ชื่อเซิงดูวิดีโอแก้เบื่อ และพูดอย่างไม่ยี่หระถึงชื่อเสียงของตัวเอง เมิ่งจิ่งเป่ยเย้าแหย่เรื่องความเป็นไม่ดีของเธอ และแสดงความประหลาดใจที่เธอเรียกนายแบบมาที่บาร์ซึ่งชื่อเซิงก็ยอมรับว่าเธอเป็นคนรักสนุก ต่อมาในงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรส แม่และน้องสาวของซ่งเยี่ยนโจ อดีตคนรักของชื่อเซิง พยายามเข้ามาเชื่อมสัมพันธ์กับเมิ่งจิงเป่ย แต่เขาปฏิเสธอย่างเย็นชา และไล่พวกเขาออกจากงาน โดยกล่าวขอบคุณซ่งเยี่ยนโจที่ตาบอดเลือกคนผิดทำให้เขาได้แต่งงานกับเซิงเซิงของผม ในพิธี เมิ่งจิงเป่ยประกาศมอบแหวนเพชรล้ำค่า มูลค่า 200 ล้านหยวนที่เขาประมูลมาให้แก่ฉือซัง ซึ่งแหวนวงนั้นก็พอดีกับนิ้วของเธออย่างน่าอัศจรรย์ เมิ่งจิงเป่ยกระซิบกับเธอว่าทั้งชีวิตเขาจะซื้อแหวนให้เธอแค่ครั้งนี้เท่านั้น ก่อนที่ทั้งคู่จะจูบกันอย่างดูดดื่ม ท่ามกลางเสียงปรบมือแสดงความยินดีจากแขกเรือ พิธีแต่งงานจบลงด้วยเสียงปรบมือแสดงความยินดี แต่หวานสือเซิงยังคงสับสนกับสถานการณ์ที่ทำให้เธอแต่งงานกับเมิ่งจิ่งเปย เมื่อกลับมาถึงบ้านหอที่เงียบสงบ เมิ่งจิ่งเปยบอกว่าบ้านไม่มีคนรับใช้ ทำให้ฉือเซิงคาดหวังว่าจะได้แยกห้องนอน แต่เขากลับแสดงความสุภาพและแข็งแรงด้วยการช่วยเธอถือกระเป๋าเดินทางหลายใบอย่างง่ายดาย ทันใดนั้น คุณย่าของเมิ่งจิ่งเปยก็ปรากฏตัวขึ้น และแสดงความรักใคร่ต่อชือเซิงอย่างมาก เธอสั่งให้เมิ่งจิ่งเปยไม่ทิ้งภรรยาไว้คนเดียว และต้องอุ้มเจ้าสาวเข้าหอตามธรรมเนียม ระหว่างที่เมิ่งจิ่งเปยพยายามแสดงความสนิทสนมกับภรรยา เขาถูกชื้อเซิงผลักจนกระดุมเสื้อหลุดทำให้คุณย่าเข้าใจผิด และยิ่งเชียร์ให้ทั้งคู่รีบเข้านอน เมิ่งจิ่งเปยอุ้มชื้อเซิงเข้าห้องนอนแล้ววางลงบนเตียงตามคำสั่งของคุณย่า คุณย่ากระตุ้นให้ทั้งคู่รีบมีหลานก่อนจะออกจากห้องไป เมิ่งจิ่งเปยทำตามคำสั่งคุณย่าด้วยการเปิดกระเป๋าเดินทางของชื้อเซิงเพื่อเก็บของ แต่กลับหยิบวิกผมยาวสีดำออกมาอย่างตั้งใจทำให้ชื้อเซิงตกใจที่ความลับถูกเปิดเผย การทะเลาะเบาะแว้งยังไม่จบ เมื่อเมิ่งจิ่งเปยหยิบชุดชั้นในลูกไม้สีดำออกมาทำให้ชือเซิงปฏิเสธอย่างแข็งขันว่าไม่ใช่ของเธอ แต่เมิ่งจิ่งเปยย้อนกลับว่า เธอก็สองมาตรฐานที่วิจารณ์ของเล่นของเขาแต่กลับซื้อของแบบเดียวกันมาใช้เอง ขณะเดียวกันก็เผยให้เห็นว่าชุดชั้นในดังกล่าวเป็นชุดออกรบที่กลุ่มเพื่อนชายแกล้งใส่ในกระเป๋าเดินทางให้กับเธอ สุดท้าย ชือเซิงถามถึงสาเหตุที่เขาต้องใส่หน้ากากในงานแต่งงานท่ามกลางความตึงเครียดของทั้งคู่ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อเจ้าสาวเผชิญหน้ากับชายสวมหน้ากากลึกลับในชุดดำ เธอท้าทายเขาว่าเธอไม่กลัวพวกโรคจิต เพราะเพิ่งจัดการไปเมื่อคืน ชายหนุ่มรู้สึกประทับใจจึงเริ่มเกี้ยวพาราสีด้วยการถอดเสื้อโชว์รูปร่าง ซึ่งเจ้าสาวก็ยอมรับอย่างเขินอายว่าเขาดูดีกว่านักจัดรายการที่เธอดู แต่บทสนทนาต้องหยุดลง เพราะโทรศัพท์ของชายหนุ่มดังขึ้น ต่อมาหญิงสาวอีกคน ภรรยาหรือคู่หมั้น เดินมาเจอชายสวมหน้ากากกำลังอ่านเอกสารในห้องหนังสือ เธอยื่นบะหมี่ให้เขา แต่ก็แอบจับตาดูเขาด้วยความสงสัยว่าเขากำลังซ่อนอะไรไว้ และสงสัยว่าพี่ชายของเธอกำลังร่วมมือกับเขา จากนั้นพี่ชายก็มาหาหญิงสาวเจ้าสาวคนแรก มอบเข็มกลัดเพชรเป็นของขวัญ และเตือนให้เธอระวังชายสวมหน้ากากคนนั้น เพราะเขาเป็นคนไร้ความปราณี แต่ชายสวมหน้ากากก็ปรากฏตัวและตัดบทสนทนา อ้างว่ามีเรื่องธุรกิจต้องคุยกับพี่ชาย ในที่สุดหญิงสาวก็แอบสะเดาะกุญแจตู้เซฟในห้องหนังสือได้สำเร็จ และพบข้อตกลงการหย่าร้าง ซึ่งระบุค่าชดเชยมูลค่ามหาศาล ทั้งอสังหาริมทรัพย์ รถยนต์ หุ้น และเงินสด เมื่อเห็นจำนวนทรัพย์สินมากมาย เธอดีใจอย่างมาก และกลับไปที่ห้องนอนด้วยความสุข รวมร่มบ่อไฟเทาพลานกันหนังนะเนิด สุดแซบในที่เรามาแล้วจ้า ร่มไฟแบบนี้ชิวๆจังอ๋อ หลังจบงานแต่งงาน หวานชื่อเซิงรู้สึกพอใจกับค่าชดเชยที่เธอได้รับ และนอนหลับไปอย่างสบายใจบนเตียงหอที่จัดไว้เพื่ออีกคน กลางดึก เมืองจิงหนานชายหนุ่มลึกลับในผ้าขนหนู ซึ่งชื่อเซิงเข้าใจผิดว่าเป็นเมืองจินเป่ยเจ้าบ่าว ย่องเข้ามาในห้อง เขาถอดหน้ากากออก และปลุกเธอเบาๆ ด้วยความหงุดหงิดที่เธอหลับไปในค่ำคืนที่เขารอคอยมานานกว่า 2 ปี เช้าวันรุ่งขึ้น ชื่อเซิงตื่นมาเห็นเมืองจิงหนานนอนอยู่ข้างๆ และโน้มตัวลงไปจูบเขาทันที แต่เขากลับผลักเธอออกทำให้เธอตื่นตระหนก และคิดว่าเขาจะขอหย่าเพราะเธอเป็นคนเริ่มก่อน ชื่อเซิงพยายามทำตัวปกติ และชมว่าเขาหล่อมาก ก่อนจะกล่าวว่า เจอกันครั้งแรกทำให้เมืองจิงหนานประหลาดใจ และขบขันที่เธอทำเป็นลืมเขาไปอย่างสิ้นเชิง ชื่อเซิงพยายามรักษาระยะห่าง แต่เมืองจิงหนานกลับรวบแขนเธอไว้และกล่าวว่า จุดไฟแล้วจะหนีไปไหน ในคืนเข้าหอ หวานชื่อเซิง รู้สึกพอใจกับฐานะที่ร่ำรวยของสามี และจัดเตรียมที่นอนไว้ให้เขา ก่อนจะหลับไปอย่างสบายใจ เมืองจินหยวนที่ชื่อเซิงเข้าใจผิดว่าเป็นเมืองจินเป่ยย่องเข้ามาในห้องหอ และถอดหน้ากากออก เขาหงุดหงิดที่ภรรยาหลับไปในคืนที่เขารอคอยมานานกว่า 2 ปี เช้าวันรุ่งขึ้น ชื่อเซิงตื่นมาเห็นใบหน้าจริงของเขา และจูบเขาอย่างเร่าร้อน ก่อนจะปฏิเสธว่านี่คือ เจอกันครั้งแรก พยายามจะรักษาระยะห่าง แต่เมิ่งจิงหยวนก็รวบตัวเธอไว้ ตัดมาที่หน้าคลับ หวานอีอี นินทาพี่สาวต่อหน้าเพื่อนชายว่า ชื่อเซิงจะถูกไล่ออกจากบ้านเมิง เพราะสามีรู้ว่าเธอเลี้ยงนายแบบไว้ ภายในคลับ วีเหนียนเพื่อนของชื่อเซิง ถูกทำร้ายโดยกลุ่มชายที่ต้องการแก้แค้น วีเหนียนถูกเยาะเย้ยว่าหวานชื่อเซิงไม่สามารถช่วยเขาได้ และถูกขู่ว่าเมิ่งจิงเป่อาจฆ่าเขา หากรู้ว่าชื่อเซิงออกมาสู้เพื่อเขาในคืนวันแต่งงาน เมิ่งจิงหยวนขับรถพาชื่อเซิงมาที่คลับตามคำขอของเธอ เขาถูกกลุ่มชายกลุ่มอื่นทักทายอย่างกวนโมโห และชวนไปหานัดบอด แต่เขาเลือกที่ให้ชื่อเซิงรอ ก่อนที่เธอจะถอดรองเท้าส้นสูง แล้ววิ่งเท้าเปล่าเข้ามาในคลับ ภายในคลับ หวานชื่อเซิงปรากฏตัวขึ้น ท่ามกลางเสียงเรียกของเพื่อนๆ เธอดุวีเหนียนที่ไม่เข็ดหลาบ แต่ก็เผชิญหน้ากับหัวหน้ากลุ่มอันธพาลที่ท้าทายเธออย่างรุนแรง เขาเยาะเย้ยว่าเธอเป็นวีรสตรีที่แอบมาหานายแบบในคืนแต่งงาน และขู่ว่าจะจัดการกับวีเหนียนซึ่งเป็นนายน้อยตระกูลเจียที่ถูกทอดทิ้ง ชายคนนั้นเรียกร้องให้เธอคุกเข่าลง เพื่อแลกกับการปล่อยตัวเพื่อนๆของเธอ ซึ่งชื่อแสงก็ยอมทำตาม แต่สถานการณ์ก็ยังคงนำไปสู่การปะทะครั้งใหม่ หลังงานแต่งงานที่วุ่นวาย หวานชื่อเซิง รู้สึกยินดีอย่างยิ่งกับข้อตกลงการหย่าร้างที่ให้ผลประโยชน์มหาศาล เธอจัดเตรียมที่นอนไว้ให้สามีเพียงครึ่งเตียงและหลับด้วยความสุข กลางดึก เมิ่งจิงหนาน พี่ชายของเมิ่งจิงเป่ย ซึ่งหวานชื่อเซิงเข้าใจผิดว่าเป็นสามีของเธอ ซึ่งยังคงสวมหน้ากากเข้ามาในห้อง เขาถอดหน้ากากออกและปลุกเธอด้วยความหงุดหงิด เพราะเข้าใจผิดว่าเธอคือพี่ชายของเขา เมิ่งจิงเป่ย และโกรธที่เธอหลับในค่ำคืนที่เขารอคอยมานาน เช้าวันรุ่งขึ้น หวานชื่อเซิงตื่นขึ้นมาเห็นเมิ่งจิงหนานนอนอยู่ข้างๆ ด้วยความตกใจ เธอจึงรีบจูบเขา แต่กลับถูกผลักออกทำให้เธอตื่นตระหนกและคิดว่าเขาจะขอหย่า เธอจึงพยายามทำความรู้จักกับเขาใหม่อย่างออดอ้อน แต่เมิ่งจิงหนานรู้สึกขบขันที่เธอทำเหมือนไม่เคยเจอเขามาก่อน เมิ่งจิงหนานรวบฐานเธอไว้ และเยาะเย้ยชื่อเสียงที่ไม่ดีของเธอทำให้เธอต้องสาบานว่า เธอรักนวลสงวนตัว และไม่เคยมีคู่นอน นอกจากประสบการณ์ครั้งเดียวกับชายที่เธอเกลียด แต่เมิ่งจิงหนานไม่เชื่อและขู่จะพิสูจน์เอง เธอจึงรีบยอมรับและพยายามประจบเขาเพื่อหวังให้เขาเพิ่มค่าชดเชยในการหย่า ทันใดนั้น โทรศัพท์ของหวานชื่อเซิงก็ดังขึ้น เตือนเรื่องนายแบบที่สนิทกับเธอถูกรังแก เธอรีบไปที่บาร์และเผชิญหน้ากับวีเหนียนที่กำลังอาละวาด วีเหนียนโกรธจัดและชักมีดออกมาจะทำร้ายเธอ แต่เมิ่งจิงเป่ยน้องชายตัวจริงของเมิ่งจิงหนานก็เข้ามาขวางได้ทันท่วงที เมิ่งจิงเป่ยสั่งให้คนตรวจสอบกล้องวงจรปิด แล้วรีบอุ้มหวานชื่อเซิงที่หมดสติออกจากที่เกิดเหตุ เพื่อพาไปโรงพยาบาล ขณะที่หวานชื่อเซิงพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล แม่ของเธอและหวานอีอีน้องสาว ก็เข้ามาต่อว่าเธออย่างรุนแรง กล่าวหาว่าเธอแสแสร้งและจงใจทำร้ายตัวเอง เพื่อใส่ร้ายครอบครัว ผู้เป็นแม่ถึงขั้นเบียบแขนที่บาดเจ็บของหรวนชื่อเซิงจนเลือดซึมออกมาอีกครั้ง ทันใดนั้นเมิ่งจิงหยวน สามีของหวานชื่อเซิง ก็ปรากฏตัวพร้อมกลุ่มชายชุดดำ เขาห้ามแม่ของเธอด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น และทำแผลให้หวานชื่อเซิงด้วยตัวเอง เขาถามเธอเบาๆว่า ครอบครัวทำแบบนี้มาตลอดหรือเปล่า และสั่งลูกน้องให้ตรวจสอบความร่วมมือทางธุรกิจทั้งหมด ระหว่างตระกูลเมิ่ง หวาน โจ และซ่ง เพื่อจัดการแก้แค้นให้ภรรยาของเขาอย่างถึงที่สุด เมิ่งจิงหยวนประกาศกราวว่า ถ้าคุณแตะต้องภรรยาของผม คุณก็สมควรตายทำให้แม่ของหวานชื่อเซิงตกใจกลัว หวานอีอีพยายามใส่ร้ายหรวนชื่อเซิง โดยอ้างว่าเธอเป็นคนแย่งงานแต่งงานของตนเอง และกล่าวหาว่าหวานชื่อเซิงมีประวัติไม่ดี ไม่บริสุทธิ์ และถูกพ่อแม่แท้ๆรังเกียจ เมิ่งจิงหยวนถามภรรยาอย่างอ่อนโยนว่าต้องการให้จัดการอย่างไร แต่หรวนชื่อเซิงกลับสะบัดมือเขาออก และบอกว่าอยากอยู่คนเดียว เมิ่งจิงหยวนจึงสั่งให้ลูกน้อง โยนแม่และน้องสาวของเธอออกไป ท่ามกลางเสียงกรีดร้อง ชายหนุ่มอีกคนเดินเข้ามาในห้อง หวานชื่อเซิงโผล่เข้ากอดเขาและร้องไห้ทันที เมิ่งจิงหยวนเห็นภาพนั้นแล้ว ยืนมองด้วยแววตาที่เจ็บปวด แม้ผู้ช่วยจะสงสัยด้วย แต่เมิ่งจิงหยวนก็อธิบายว่า การทำลายสถานะและทรัพย์สินของคนพวกนั้น ให้กลายเป็นหนอนที่น่าสงสารนั้น เจ็บปวดยิ่งกว่าการฆ่า เมิ่งจิงหยวนกลับเข้ามาดูแลหวานชื่อเซิง และล้มตัวลงนอนข้างๆเธอ แต่หวานชื่อเซิงยังคงคิดในใจว่าการปกป้องของเขาเป็นเพียงเรื่องของศักดิ์ศรีเท่านั้น เธอพลิกตัวหนีและหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น พร้อมเสียงร้องขอความช่วยเหลือทำให้เธอตกใจและลุกขึ้นนั่ง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นด้วยความกังวลของหวานชื่อเซิงที่กำลังคุยโทรศัพท์ โดยมีภาพตัดไปที่ลานฝึกที่ชายหนุ่มที่เคยสร้างปัญหาให้เธอกำลังถูกลงโทษอย่างหนัก โดยครูฝึกที่โหดเหี้ยม การฝึกพลิกยางรถยนต์ขนาดใหญ่ หญิงสาวอีกคนน่าจะเป็นหวานอีอี มองดูเหตุการณ์ด้วยความเป็นห่วง และพยายามขอร้องเมืองจิงเป่ยให้ลดความเข้มงวด แต่เขามองกลับอย่างเย็นชา ฉากตัดไปที่โรงพยาบาล ชายหนุ่มอีกคนถูกแม่ของเขาต่อว่าอย่างรุนแรงเรื่องความประพฤติ และขู่เรื่องงานประมูล ส่วนเมืองจิงเป่ยและหวานชื่อเซิงแอบมองอยู่ หวานชื่อเซิงเชื่อว่าพวกนั้นถูกเลี้ยงมาจนเสียคน แต่เมืองจิงเป่ยยืนยันว่าเมื่อมาอยู่ในมือของเขาแล้ว พวกนั้นก็ต้องทำตามเท่านั้น เมืองจิงเป่ยจับมือหวานชื่อเซิงที่บาดเจ็บ และเตือนอย่างจริงจังว่า ห้ามทำร้ายตัวเองเพื่อทำร้ายศัตรูอีก เขายืนยันว่าเขาจัดการเรื่องทั้งหมดให้เธอแล้ว และภรรยาของผมไม่จำเป็นต้องพูดขอบคุณผม ซ่งเยี่ยนโจ อดีตคู่หมั้น มาเยี่ยมหวานชื่อเซิงที่โรงพยาบาลพร้อมดอกไม้ แต่ไม่นานแม่ของเขาและผู้หญิงอีกคนก็บุกเข้ามาตบหน้าซ่งเยี่ยนโจ และต่อว่าหวานชื่อเซิงอย่างรุนแรง หาว่าเธอเป็นตัวปัญหา เมื่อเมืองจิงเป่ยเดินเข้ามาในห้อง แม่ลูกคู่นั้นก็รีบถอยกลับไปอย่างหวาดกลัว เมืองจิงเป่ยเตือนอย่างเฉียบขาดว่า คุณนายซ่ง ผมขอเตือนเป็นครั้งสุดท้าย ต่อจากนี้ไปทั้งครอบครัวคุณอยู่ให้ห่างจากภรรยาผมด้วย เมื่ออยู่ตามลำพัง เมืองจิงเป่ยแสดงความไม่พอใจที่หวานชื่อเซิงยังคงเป็นเพื่อนกับซ่งเยี่ยนโจ เขาทิ้งช่อดอกไม้ของหญิงคู่กรณี ของเมืองจิงเป่ยถูกแม่ปลอบว่า เมืองจิงเป่ยทำดีกับภรรยาเพียงเพื่อรักษาหน้าตาวงตระกูลเท่านั้น และแนะนำให้ลูกสาวหาโอกาสเข้าหาเขาผ่านโปรเจกต์งานใหม่ ภาพตัดไปที่ห้องหอ เมืองจิงเป่ยคิดอย่างมีเลสไนว่าจะกินอิ่มหลังจากภรรยานอนหลับเต็มอิ่มแล้ว เมื่อเขาออกมาจากห้องน้ำหวานชื่อเซิงก็สังเกตเห็นว่าชุดนอนธรรมดาของเธอหายไปหมด และมีแต่ชุดนอนผ้าลื่นบางเบาเต็มตู้ ซึ่งภาพย้อนอดีตเผยให้เห็นว่าเมืองจิงเป่ยเป็นคนทิ้งชุดเก่าของเธอ และจัดหาชุดใหม่ที่เซ็กซี่กว่า โดยเขาแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ และโยนความผิดให้คุณย่า คุณย่าของเมืองจินเป่ยเป็นห่วงเรื่องลูกหลาน เธอเชื่อมั่นว่าหวานชื่อเซิงเป็นเด็กดี และจะมีลูกง่าย จึงสั่งให้หญิงรับใช้ใส่ส่วนผสมพิเศษลงในซุปบำรุง เพื่อกระตุ้นให้อาเป่ยเมืองจินเป่ยมีความต้องการทางเพศ และให้ส่งไปที่บริษัท ที่บริษัทเมืองจินเป่ยดื่มซุปที่คุณย่าเตรียมมาโดยไม่รู้ตัว และเริ่มรู้สึกร้อนรุ่มผิดปกติ หวานอีอี น้องสาวของหวานชือเซิงฉวยโอกาสเข้ามาพบเขาในห้องทำงาน อ้างว่ามาเรื่องเอกสาร และพยายามยั่วยวนเขา แต่ถูกเมิ่งจินเป่ยปฏิเสธ ทันใดนั้น หวานชือเซิงก็ปรากฏตัวขึ้น และจับได้คาหนังคาเขา เธอพูดจาเย้ยหยันหวานอีอี จนทำให้ฝ่ายหลังตกใจและรีบจากไป เมิ่งจินเป่ยดึงหวานชือเซิงเข้าไปในห้องพัก เขาตำหนิเธอที่เข้ามาแกล้งยั่วยวนเขา แล้วคิดจะหนีไป แต่หวานชือเซิงกลับแก้ตัวว่าทำไปเพื่ออับอายหวานอีอีเท่านั้นทำให้เขาโกรธจัด และดึงเธอลงมานั่งบนตักอย่างจงใจ เพื่อยั่วให้พนักงานเห็น หวานชือเซิงพยายามปัดป้อง และบอกให้เขาไปหาผู้หญิงคนอื่นได้ ถ้ามีความต้องการ ความขัดแย้งปะทุขึ้น เมื่อหรวนชือเซิงตะโกนใส่เขาว่า คุณวางแผนจะหย่ากับฉันตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมเหรอ เมิ่งจินเป่ยตกใจและตระหนักได้ว่าเธอต้องไปเห็นข้อตกลงการหย่าร้างในห้องหนังสือของเขา ในขณะที่ทั้งคู่กำลังโต้เถียง โทรศัพท์ของเมิ่งจินเป่ยก็ดังขึ้น มีเสียงเด็กหญิงเรียกคุณพ่อทำให้ทั้งคู่ตกตะลึง แม้เมิ่งจินเป่ยจะปฏิเสธเสียงแข็งว่า เขาไม่ใช่ลูกของฉัน แต่หวานชือเซิงต้องเสียใจอย่างสุดซึ้ง และเชื่อว่าเขาหลอกลวงเธอ หวานชือเซิงกล่าวตัดพ้อว่าเขาไม่ควรดูถูกเธอ และประกาศอย่างเด็ดเดี่ยวว่า พรุ่งนี้ตอนเที่ยงที่หน้าสำนักงานเขตแล้วเจอกัน เธอเดินจากไป ทิ้งให้เมิ่งจินเป่ตะโกนเรียกชื่อเธออย่างสิ้นหวัง หวานชือเซิงไปนั่งคนเดียวในสวนสาธารณะ และตอบพี่ชายที่โทรมาด้วยน้ำเสียงสิ้นหวังว่า ฉันไม่มีบ้าน เมิ่งจิ่งเป่ยซึ่งอยู่ในสภาพบาดเจ็บ ผ้าพันแผลที่ศีรษะ ผ้าปิดตาและแขนเข้าเฝือก แอบมองหวานชือเซิงที่นั่งเดียวดายอยู่ริมสระน้ำด้วยความเป็นห่วง ทันใดนั้น วีเหนียน ชายที่เมิ่งจิ่งเป่ยเคยทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส ได้ลักพาตัวหวานชือเซิงไปที่โกดังร้าง เพื่อแก้แค้น เมิ่งจิ่งเป่ยรับสายวิดีโอคอลจากวีเหนียน ที่ขู่จะทำร้ายหวานชือเซิงถ้าเขาไม่มาคนเดียว เมิ่งจิ่งเป่ยตัดสินใจตกลงตามเงื่อนไขทันที แม้หวานชือเซิงจะตะโกนห้าม และบอกว่าพวกเขาจะหย่ากันแล้วก็ตาม ก่อนที่เมิ่งจิงเป่ยจะไปถึง พี่ชายของหวานชือเซิงก็ปรากฏตัวขึ้นที่โกดัง วีเหนียนโกรธแค้นที่ถูกหลอก และจุดชนวนระเบิด พี่ชายของหวานชือเซิงรีบเข้ากอด และปกป้องน้องสาวจนบาดเจ็บหนัก ที่โรงพยาบาล พี่ชายของหวานชือเซิงฟื้นขึ้น และเปิดเผยความจริงที่น่าตกใจว่า เด็กหญิงที่โทรมาเรียกเมิ่งจิงเป่ยว่าคุณพ่อ คืออันอัน ซึ่งเป็นลูกสาวของพี่ชายเมิ่งจิงเป่ย ข้อตกลงการหย่าร้างฉบับนั้น แท้จริงแล้วเป็นสิ่งที่เขาเองเป็นคนร่างขึ้น เพื่อให้หลักประกันแก่พี่สะใภ้ภรรยาของพี่ชายเมิ่งจิงเป่ยและลูก หวานชือเซิงตระหนักได้ว่าเธอเข้าใจเมิ่งจิงเป่ยผิดไปอย่างสิ้นเชิง ในขณะเดียวกัน ข่าวทีวีก็เผยแพร่การแถลงข่าวของพ่อแม่หวานอีอี ที่กำลังก้มหัวขอโทษต่อสาธารณชน เนื่องจากตระกูลของพวกเขาถูกฟ้องร้องจากตระกูลเมิ่ง ในข้อหาเผยแพร่ข่าวลือเท็จ และบริษัทกำลังเผชิญวิกฤตล้มละลาย ซึ่งเป็นการยืนยันว่าเมิ่งจิ่งเป่ยได้แก้แค้นให้เธออย่างสมบูรณ์แล้ว เรื่องราวปิดท้ายด้วยความรู้สึกสับสนของหวานชื่อเซิง และโทรศัพท์ที่ดังขึ้น พร้อมเสียงร้องขอความช่วยเหลือเช่นเดิม ในห้องพักของโรงพยาบาล หวานชื่อเซิงได้รับการยืนยันถึงแผนการของเมิ่งจิงเป่ยในการสนับสนุนเจียเลียนและเพื่อนๆของเธอ พวกเสเพลที่ถูกครอบครัวรังเกียจ เมิ่งจิงเป่ยอธิบายว่า หากพวกนี้กลายเป็นนักธุรกิจชั้นนำได้ ก็จะทำลายคำกล่าวหาของตระกูลหวานและโจที่ว่า หวานชื่อเซิงไปมั่วสุมกับคนไม่เอาไหน เขากุมมือเธออย่างอ่อนโยน และบอกให้เธอปล่อยเรื่องสกปรกให้เขาจัดการเอง หวานชื่อเซิงมองเขาด้วยความซาบซึ้ง และขอบคุณที่ให้โอกาสเพื่อนๆ ที่เคยถูกครอบครัวทอดทิ้ง เมิ่งจิงเป่ยเช็ดน้ำตาให้เธอ และตอบด้วยรอยยิ้มว่า ในฐานะพี่เขย เขาก็ต้องดูแลเจ้าพวกปากหวานเหล่านี้อยู่แล้ว เมื่อเขาแกล้งขอคำขอบคุณที่ไม่ใช่คำพูด หวานชื่อเซิงจึงโน้มตัวเข้าไป จูบเขาอย่างดูดดื่มแล้วเร่าร้อน เป็นการยืนยันความรู้สึกต่อกันอย่างลึกซึ้ง ฉากตัดมาที่ห้องหอ ทั้งสองคนกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เป็นส่วนตัว หวานชื่อเซิงร้องห้ามแล้วถามขึ้นอย่างครุ่นคิดว่า คุณไม่ใช่นายแบบคนนั้นใช่ไหม โดยอ้างถึงเหตุการณ์เมื่อ2 ปีก่อน เมิ่งจิงเป่ยยิ้มอย่างมีเลศในและปฏิเสธ แม้เธอจะเถียงกลับอย่างมั่นใจว่าเขาคือคนนั้น และใช้นิ้วจิ้มไปที่ท้องของเขา แต่เขาก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดจากอาการบาดเจ็บทำให้เธอตกใจ เขาจึงจูบปิดปากเธอเพื่อไม่ให้เธอพูดต่อ ทั้งสองคนจูบกันอย่างเร่าร้อนและลึกซึ้งอีกครั้ง และเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้จ้า